ทุกวันนี้นะฮะเทคโนโลยีนั้นได้ก้าวกระโดดไปไกลอย่างมาก เกมหลายแนวนะฮะได้ออกมาให้เราได้สัมผัสกันอย่างมากมาย จนบางครั้งก็นับไม่หมด อย่าง Marvel Avengers เกม Action Adventure ผลงานจากทางค่ายเหลี่ยม ที่ได้ผู้พัฒนาอย่าง Crystal Dynamics มาพัฒนาด้วย แต่หลังจากที่ได้ลองเล่นมานะครับ หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะสังเกตเห็นนะฮะว่า Marvel Avengers เนี่ยมันก็ไม่ได้มีระบบการต่อสู้ที่แตกต่างจากเกมสมัยก่อนเลย ระบบต่อยตีมันก็ยังมีกลิ่นอายของ Marvel Spider-Man หรือว่าเกมอย่าง Dynasty Warrior ในสมัย พี เอส สอง อยู่ ซึ่ง gameplay ยุคเก่าแบบนี้เนี่ยมาวางจำหน่ายในช่วงที่มันมีเกมดีๆ ที่มีระบบแปลกใหม่มากมายในทุกวันนี้ เราก็เลยมาตั้งข้อสงสัยกันนะครับว่าเกมแนวนี้เนี่ยมันยังได้รับความนิยมอยู่หรือเปล่า ซึ่งวันนี้ผมก็มีตัวอย่างเกมที่มีระบบ gameplay หลงยุคมาวางจำหน่ายแล้วก็แป๊ก ซึ่งมันมีเกมอะไรบ้างนะครับ ก็ไปลุยกันเลย Assassin's Creed Rogue หนึ่งในเกมซีรีส์มือสังหารผลงานจากทาง Ubisoft นะฮะ ที่ได้ปล่อยภาคใหม่ออกมาให้เราเล่นเป็นรายปีเลย จนหลายคนต่างก็เอื้อมระอากับพี่แกนะครับ เพราะว่าตัวเกมนั้นมันจำเจจนเกินไป ซึ่งรวมไปถึงภาค Rogue ด้วย เรื่องราวนั้นจะพูดถึงชายที่มีชื่อว่าเชแพทริกโคมิกที่เมื่อก่อนเคยเป็นมือสังหารก่อนที่จะเปลี่ยนข้างมาเป็นเทมพลา เพราะว่าด้วยเหตุผลบางอย่างที่เขานั้นรับไม่ได้กับพวกพ้อง และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้โยงใยไปถึงภาค Unity อีกด้วย ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเกมนี้เนี่ยเล่าเรื่องราวค่อนข้างดีแล้วก็น่าประทับใจในหลายส่วน แต่ติดอย่างเดียวนะฮะนิดเดียวก็คือตัวเกมนั้นมันออกมาหลังภาค Unity ถึงจะบอกว่าเกมมันออกมาในปีเดียวกันกับภาคนี้ แต่การที่ภาค Rogue นะครับใช้ระบบทุกๆอย่างเหมือนกับภาค Black Flag หรือว่า Freedom Cry มันเลยทำให้เกมเนี่ยดูจืดลงไปเลย แทนที่จะนับว่าเป็นเกมใหม่นะฮะต้องบอกว่ามันคือเกมเก่า ที่เอามาเปลี่ยนแค่ตัวละคร และก็เรื่องราวแค่นั้นเอง ถ้าหากตัวเกมออกมาไวกว่านี้นิดหน่อย หรือมาก่อนภาค Unity หรืออาจจะเปลี่ยนจากการสร้างภาค Unity มาเป็น Rogue แทน ผมว่ามันคงจะมีอะไรดีกว่านี้แน่นอน Borderlands สาม Borderlands สาม เป็นเกมแนว Shooter Looter ผลงานจากทาง Gearbox ที่เคยฝากผลงานไว้ในหลายเกม และถ้าพูดถึง Borderlands เนี่ย มันก็คือหนึ่งในเกมระดับตำนานที่เกมเมอร์รุ่นเดอะจะต้องรู้จักอย่างแน่นอน เพราะนี่คือเกมที่ทำให้ใครหลายคนต้องร้องว้าวมาแล้ว ด้วยระบบ gameplay ที่สนุก เรื่องราวที่น่าสนใจ รวมถึงยังมีภาพกราฟิกสไตล์ cel shade ที่แปลกใหม่อีกด้วยนะครับ ตั้งแต่ที่ตัวเกมภาคแรกออกมาเมื่อปี สองพันเก้า ภาค สอง ก็ตามมาในปี สองพันสิบสอง และล่าสุด Borderlands สาม ก็ปล่อยให้เราเล่นเมื่อปี สองพันสิบเก้า รวมๆแล้วตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลา สิบสอง ปีเลย โดยในภาคนี้ถามว่ามีอะไรแตกต่างจากภาคก่อนไหม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าน้อยมากๆเลยนะ ระบบเกมก็ยังยึดหลักนะครับให้เราได้เล่นสี่ตัวละครเหมือนเดิม รวมถึงอาวุธปืนที่มีให้เราปรับแต่งอัปเกรดรูปลักษณ์และความสามารถต่างๆของแต่ละกระบอกก็ยังมีมาเหมือนเดิม แต่ว่านิดเดียวจริงๆนะครับที่มันแป๊กก็คือตัวเกมนั้นดันออกมาผิดยุคไปหน่อย เพราะว่าด้วย gameplay หรือว่ากราฟิกสมัยนี้เนี่ยมันได้ก้าวกระโดดไปไกลมากๆ และทำให้เกมนั้นดูตกยุคไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมแนว shooter looter สมัยนี้เนี่ยมันก็มีเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Destiny The Division หรือว่า Warframe ที่มีความสดใหม่และก็สนุกกว่า ถึงตัวเกมจะพยายามทำให้มันทันสมัย เพื่อให้เข้ากับเกมใหม่ๆอย่าง Titanfall หรือว่า Call of Duty แต่มันก็คงไม่สามารถที่จะดึงความสนใจของเหล่าผู้เล่นให้กลับมาว้าวเหมือนเดิม แต่หากตัวเกมออกมาเร็วกว่านี้นิดนึง ผมว่ากระแสเนี่ยมันจะต้องดีกว่านี้อย่างแน่นอน The Last Guardian อีกหนึ่งเกมที่ใครหลายคนอาจจะหลงลืมกันไปนะครับว่ายังมีเกมนี้อยู่หรือเปล่า The Last Guardian เกมแนว Action Adventure Puzzle ผลงานจากทางทีม Ico ที่จะเล่าเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่ได้ออกมาเจอกับหมายักษ์ในซากปรักหักพังแห่งนี้ และก็ต้องช่วยกันออกเดินทางตามหาว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ และก็ต้องหาทางออกไปให้ได้สำหรับเกมนี้ต้องบอกว่าทำระบบ เอ ไอ สัตว์มาได้ดีมากๆ เพราะว่ามันจะต้องเดินทางไปพร้อมกับตัวเรา และก็ช่วยเหลือเราตลอดทั้งเกม แต่ที่มัน fail ไปนิดหนึ่งก็คือตัวเกมนั้นใช้เวลาพัฒนานานไปหน่อยนะครับ รวมๆแล้วประมาณ สิบ ปีเลย รวมถึงเกมแนวนี้สมัยนี้นะฮะ มันไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ตัวเกมนั้นได้รับเสียงตอบรับจากคนเล่นไม่ดีเท่าที่ควร รวมถึงกราฟิกนั้นก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรจากเมื่อปี สองพันเก้า เลย ถึงแม้ว่าตัวเกมจะเป็นเกมระดับ Triple A แต่ว่าที่มันพลาดก็คือมันเนี่ยดันออกมาในช่วงยุคสมัยใหม่ ที่คนหันไปเล่นเกมแนวอื่นกันหมดแล้ว Duke Nukem Forever เกมแนว Action First Person ที่บ้าระห่ำไม่ต้องคิดหน้าคิดหลัง เดินหน้าแล้วก็ฆ่ามัน ผลงานจากทาง ทรี ดี Realms ที่ได้รับช่วงต่อการพัฒนามาเป็น Gearbox Software เรื่องราวของเกมนะฮะจะพูดถึงพวกเอเลี่ยนที่มายังโลก เพื่อมายึดโลกแล้วก็จับสาวๆเนี่ยไปทำพันธุ์ ตัวเรานะครับจะต้องออกจัดการกับพวกมัน เพื่อให้โลกกลับมาปกติเหมือนเดิม และก็แน่นอนว่าตัวเกมนั้นได้ชื่อว่าเป็นเกมที่ใช้เวลาพัฒนานานที่สุดในประวัติศาสตร์ ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ ที่ตัวเกมนั้นได้ประกาศออกมา และมีแผนจะลงในช่วงปี สองพันเก้า แต่เพราะว่าในช่วงระหว่างการพัฒนานะครับ เกิดปัญหาขึ้นหลายๆอย่าง ก็เลยทำให้ตัวเกมนั้น delay ไปเรื่อยๆ จนหลายคนต่างก็หลงลืมกันไป และไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันอีกเลย และสุดท้ายนะฮะ มันก็ได้ออกมาให้เราเล่นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด รวมๆแล้วเกมนี้ใช้เวลาพัฒนาไปประมาณ สิบห้า ปีเลยทีเดียว จะนานไปไหนวะเนี่ย แต่ก็นั่นนะฮะ เพราะว่ามันผิดช่วงผิดเวลาผิดสมัยไปนิดนึง เพราะว่าในระหว่างที่ตัวเกมกำลังพัฒนาอยู่ เกมอื่นในยุคนั้นเนี่ยเขาก็ไปไกลกันแล้ว มันก็เลยทำให้เกมนี้ได้รับกระแสตอบรับที่ไม่ดี รวมถึงตัวเกมนั้นก็ไม่ได้นำเสนออะไร นอกจากถือปืนไล่ยิงศัตรูอย่างเดียว และเกมแนวนี้ในปัจจุบันมันก็มีเยอะและก็น่าสนใจมากกว่านี้อีก ก็เลยทำให้เกมนี้ถูกเกมอื่นกลบจนมิด จนไม่มีใครอยากจะเล่นมันอีกเลย ถ้าหากว่าตัวเกมออกมาเร็วกว่านี้นิดนึง และก็ถูกที่ถูกเวลาเนี่ย ผมว่ามันต้องกลายเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมไปเลยก็ได้ เพราะแน่นอนนะครับว่าฐานแฟนเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะ อันนี้ถือว่าพลาดจริงๆ และนี่ก็คือตัวอย่างเกมที่วางจำหน่ายออกมาแล้วก็แป๊กนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีบางเกมนะฮะที่ถึงแม้ว่าระบบเกมจะมีความล้าหลัง แต่มันก็ยังได้รับความนิยมอย่างมาก ซึ่งเกมที่ผมจะยกมานั้นเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ อาจจะไม่ถูกใจใครหรือว่าไม่ตรงใจใครก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันเนาะ Devil May Cry ห้า สุดยอดเกม Action Hack and Slash ผลงานจากทาง Capcom ที่ได้สร้างความยอดเยี่ยมประทับใจมาแล้วในหลายๆภาคนะครับ แน่นอนว่าเกมนี้มันอยู่คู่กับเรามาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ที่ตัวเกมภาคแรกออกเมื่อปี สองพันหนึ่ง มันก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดี และขายได้ถึง สองจุดหก ล้านชุดเลย และทำให้ Capcom นะฮะตัดสินใจในการสร้างภาคต่อมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Devil May Cry สอง Devil May Cry สาม และก็ Devil May Cry สี่ ซึ่งตัวเกมนั้นก็ยังได้รับการตอบรับอย่างดีในทุกภาค หลังจากที่ Devil May Cry สี่ วางจำหน่ายไปนะฮะ ตัวเกมก็ไม่ได้สร้างภาคต่ออีกเลย จนเวลาผ่านเนิ่นนานไปถึง สิบสอง ปี การกลับมายิ่งใหญ่ของซีรีส์เกมเพชฌฆาตอสูรสถานก็กลับมาอีกครั้งในชื่อ Devil May Cry ห้า ทำให้แฟนเกมต่างก็กรี๊ดกันจนบ้านแตก เพราะว่าตัวเกมนั้นได้ห่างหายกันไปนานหลายปี แฟนๆเลยคาดหวังแล้วก็รอเกมภาคใหม่อย่างมาก รวมถึงคะแนนจากเว็บไซต์ Metacritic ก็ยังทำได้ถึง แปดสิบแปดทับหนึ่งร้อย คะแนนเลยทีเดียว และตอนนี้ตัวเกมก็มียอดขายเกิน สาม ล้านชุดไปแล้ว ซึ่งคาดว่าน่าจะขายได้เรื่อยๆนะครับ Uncharted สี่ A Thief's End อีกหนึ่งผลงานยอดเยี่ยมของทาง Naughty Dog ที่ได้สร้างความลงตัวในเรื่องของระบบ gameplay ที่ผสมผสานกับความเก่าและความใหม่เข้าด้วยกัน ในช่วงปี สองพันเจ็ด นะครับ Uncharted เกมแนว Action Adventure มุมมองบุคคลที่ สาม ที่ได้วางจำหน่ายให้กับเกมเมอร์ทั่วโลกได้สัมผัสกัน ผลที่ตามมานะครับก็คือมันได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้เล่น ด้วยเรื่องราวที่น่าติดตาม กราฟิกในสมัยนั้นที่ทำออกมาได้สวยงามมากๆ รวมถึงระบบ gameplay ที่สนุกทำให้เกมนี้มีคนพูดถึงกันอย่างมาก จนตัวเกมนั้นได้ออกภาค สอง ภาค สาม และล่าสุดอย่าง Uncharted สี่ A Thief's End ก็ยังคงความสนุกไว้แบบเดิม และได้รับการตอบรับอย่างดีจากเหล่าแฟนๆที่รอคอยเกมนี้มานานหลายปี ตามมาด้วยยอดขายนะฮะที่ทำได้ถึง สิบหก ล้านชุดเลย และในเว็บไซต์ Metacritic ก็ให้คะแนนเกมนี้สูงถึง เก้าสิบสามทับหนึ่งร้อย คะแนนเลย Resident Evil เจ็ด ถ้าผมพูดถึงชื่อเกมนี้แล้วนะฮะ แฟนๆหลายคนจะต้องคิดถึงอะไร คงไม่ใช่อกตุ้มๆของเอดาใช่ไหม Resident Evil เกมแนว Action Survival Horror ถ้าให้ผมพูดถึงมาก่อนตั้งแต่ที่ตัวเกมภาคแรกออกมาให้เราได้เล่นกัน นี่ก็ผ่านมาหลายปีมากๆ และถ้าถามว่าทำไมเกมนี้ถึงได้รับการตอบรับอย่างดี เหตุผลมันก็คงจะหนีไม่พ้นระบบเกมที่ออกแบบมาได้สนุกและก็ท้าทายมาก ปริศนาในตัวเกมที่ทำออกมาได้โคตรสร้างสรรค์ ที่มันจะทำให้เราได้ออกกำลังกาย เดินวนไปวนมาหลายรอบซ้ำๆกัน หลังจากที่ภาคแรกนะฮะได้รับการตอบรับอย่างดี ตัวเกมก็ถูกสร้างภาคต่อออกมาในหลายภาค ไม่ว่าจะเป็น Resident Evil สอง Resident Evil สาม แต่เรื่องราวของซีรีส์นั้นก็มาถึงจุดเปลี่ยนในช่วง Resident Evil สี่ ห้า และก็ หก ที่ตัวเกมนั้นมีความเป็นแอคชั่นมากขึ้น แล้วก็ทำให้เหล่าแฟนเกมพันธุ์แท้ของซีรีส์นี้เนี่ยไม่ค่อยพอใจมันสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันขาดความน่ากลัวสยองขวัญลงไปเยอะ แต่ใน Resident Evil เจ็ด ทาง Capcom นะฮะก็เหมือนจะรู้ใจแฟนๆ และก็ได้เปลี่ยนแปลงเกมนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยนำเอาระบบการเล่นไขปริศนาที่เหมือนกับภาคแรกๆกลับมาใช้ บวกกับความสยองขวัญแบบ horror ยุคใหม่ ทำให้ผู้คนนะครับหันมาให้ความสนใจเกมนี้มากขึ้น และสามารถทำยอดขายได้ถึง เจ็ดจุดเก้า ล้านชุดทั่วโลก รวมถึงคะแนนรีวิวจากเว็บไซต์ Metacritic ก็ยังทำได้ถึง แปดสิบหกทับหนึ่งร้อย คะแนนเลยทีเดียว เราคงได้เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าเกมที่สามารถนำเอาระบบเกมแบบเก่ามาผสมผสานกับยุคใหม่ที่ทำมาแล้วนะครับ มันก็มีเกมดีอยู่ อย่าง Devil May Cry ห้า ที่ถึงแม้ระบบเกมเนี่ยจะเก่าเดินหน้าแล้วก็ฆ่ามัน กดปุ่มรัวๆ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Action Hack and Slash ที่เต็มรูปแบบบวกกับที่มันผสมผสานรูปแบบอาวุธใหม่ๆของเกม อีกอย่างคือในช่วง สี่ถึงห้า ปีนั้นนะครับ ไม่มีเกม Action Hack and Slash เกมไหนออกมาเลย มันก็เลยทำให้เกมนี้ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีเยี่ยม หรือว่า Uncharted สี่ A Thief's End ที่ได้นำเอาระบบเกมยิงยุคเก่าๆ มาผสมผสานกับการเล่นรูปแบบใหม่ การโหนเชือกไปจัดการกับศัตรูตรงหน้า การเล็งปืนที่สมจริงมากขึ้น แถมตัว เอ ไอ นะครับก็ยังมีความฉลาดอย่างมาก ถึงแม้ว่าเกมยิงมุมมองบุคคลที่ สาม สมัยนี้เนี่ยมันจะมีเยอะ แต่เกมนี้ก็ได้สร้างความแตกต่างออกมาได้อย่างลงตัว แม้กระทั่ง Resident Evil เจ็ด ที่ทาง Capcom นะฮะเลือกที่จะทำตามใจแฟนๆ และพาตัวเกมกลับไปยังรากเหง้าของซีรีส์ รวมถึงยังเพิ่มสีสันเปลี่ยนให้เกมกลายเป็นแนว First Person ที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วย บวกกับปริศนาที่ชวนสับสน และทำให้เราเดินวนไปวนมาหลายรอบ หรือจะเพิ่มความสยองขวัญที่ได้รับอิทธิพลมาจาก Outlast หรือว่า พี ที ซึ่งนี่แหละฮะก็คือสิ่งที่ตัวเกมเนี่ยมันควรจะเป็น และทำให้แฟนเกมหันกลับมาสนใจเกมนี้อีกครั้งหนึ่ง และเกมที่นำระบบเก่ามาใช้ให้เข้ากับยุคสมัยใหม่และยังแป๊กอยู่มันก็มีเหตุผลของมันอยู่เหมือนกันนะครับ อย่าง Duke Nukem Forever ที่ตัวเกมนั้นก็ยังคงเป็นแนว fps เดินหน้าแล้วก็ฆ่ามัน ซึ่งมันไม่มีอะไรโดดเด่นและก็แตกต่างจากเกมเดินยิงยุคเก่าๆเลย The Last Guardian ที่นอกเหนือจากการผจญภัยแล้ว ตัวในเรื่องของเกมนะฮะมันก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากว่ามันดีพอที่จะให้ถูกพูดถึงหรือไม่ หรือว่าจะเป็น Borderlands สาม ที่สมัยนี้เนี่ยเกมแนว shooter looter ก็มีให้เลือกเล่นกันอย่างมากมาย คือเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ มันเลยทำให้เกมนี้ดูจำเจ และก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเกมยุคก่อนเลย อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าเกมที่เอากลิ่นอายของ gameplay ยุคเก่าๆมาใช้เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องการันตีนะครับว่าเกมที่ทำมาแล้วคนจะไม่เล่น แต่ว่ามันอยู่ที่ผู้พัฒนานะฮะว่าจะเอาความดั้งเดิมของมันมาปรุงแต่งให้มันกลายเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมได้หรือไม่ หรือว่ามีอะไรที่โดดเด่น และทำให้คนเล่นที่เล่นเกมแนวเดียวกัน จะต้องห้ามพลาดเกมของเขาด้วยประการทั้งปวงหรือเปล่า แค่นี้มันก็น่าจะทำให้เกมของพวกเขาเนี่ยถูกพูดถึงได้ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเกมอย่าง Marvel Avengers ที่จะออกมาให้เราเล่นกันเร็วๆนี้ มันจะเป็นเกมที่ดีหรือกลายเป็นเกมที่แปลก และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้พวกเรา G-Content ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีฮะ